You're beautiful tonight.
โอ้ยครับ สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้คุณอยู่กับรายการ The Dragon ที วี เหมือนเดิมนะวันนี้เรามาอยู่กับเกม Project Nimbus นะครับ เป็นเกมของคนไทยนะ เพิ่งจะลง Steam ได้ ไม่กี่เดือนเองมั้ง ก็เป็นเกมแนวหุ่นยนต์นะฮะแบบว่า เนี่ยหุ่นยนต์ประมาณเนี้ยแบบขับไปยิงกัน booster พิซซง missile อะไรมันโอเคพูดมากเล่นเลยดีกว่า โอเค แคมเปญ Act หนึ่ง คือที่จริงผมไม่ได้เล่นไปก่อนนะ แต่ว่าคือ <laughs> คือก็ยังไงไม่รู้คือเข้ามาปุ๊บมันก็เนี่ยฮะ ปลดล็อกทุกด่านของ act ผมนี่แบบอึ้งไปเลย แต่ โอเคเราก็จะมาเล่นใน mission แรกกันนะฮะสิ่งต้องลองเตรียมเรื่องไม่ต้องเล่น gamer recommend นะอือหือเราไม่ noob เราไม่ noob โอเคปล่อยหน้าโหลด
Got good news and bad news here. Which one do you want first?
มีข่าวดีและข่าวร้าย อยากฟังข่าวไหนก่อน
Bad one first. I like stories with a happy ending.
ข่าวร้ายก่อน ดีกว่า อยากฟังอะไรที่เป็น happy ending อ่ะ
We've got a new pilot from Top Gun, call sign Skull one. He'll be with us and will start his sortie today.
อ๋อได้นักบิน ใหม่ชื่อ codename Skull หนึ่ง
Any good news, General?
จะมาอยู่กับ เรา
It seems that the terrorist group called Children of Fallen Nations has acquired a lot of serious hardware.
เหมือนว่ากลุ่ม ผู้ก่อการร้ายที่ชื่อว่า Children of Fallen Nation จะได้ อุปกรณ์ใหม่อะนะ
S twenty Shilka,
เอสสองศูนย์ Chica เอ็ม
M I nineteen Strelky,
ไอ หนึ่งเก้า Strelky
Drone S fourteen,
โดน เอสสี่หนึ่ง เอ้ย หนึ่งสี่
something that means shrimp?
เออ
These are all flying relics.
นี่มันของ กระจอกนะนี่
To them, this is very good stuff.
สำหรับ มันสำหรับพวก
Even better, they chose our backyard to show off their new toys.
มันอ่ะมันเป็นอะไรที่ โหดมากเลยนะ
Right here, Taipei three Colony,
เรามาดูกันดีกว่าว่า มันจะ
near the border. Just a little bit to the west is U C N territory.
ฮะ
The troops stationed there only have old M ones. We also have Delta operators as a ground asset, call sign Bravo one.
อ๋อ โอเคนะ ก็อาจจะแปล มั่วแปลถูกแปลผิดมั่ง
Okay, boss, we know what to do.
ก็เหมือนว่าไอ้กลุ่ม
Skull one, welcome to the seventh Fleet.
Fallen Nation เนี่ย
I'm General George Reynolds, call sign AWAC Dragon's Eye.
อาจจะไปบุกโคโลนี
Nice to meet you, but the welcome party's over.
ลอยฟ้า อยู่นะฮะ ก็ ขอบอกก่อนนะว่า
Now get your ass to work.
ในเรื่องเกมนี้ก็คือ
Questions?
มันเป็น สงครามอะไรสักอย่างก็ไม่รู้นะครับที่
What's for dinner tonight?
รบกันไปรบกันมายิงตุ้มแผ่นดินบนโลกหาย ผู้คนก็เลยอพยพมาอยู่บน อ่าโคโลนีที่เป็นเมืองลอยฟ้านะ ก็
We engage all hostiles.
นี่นะฮะโคโลนีลอยฟ้าอือหือ
Today's my birthday, so a victory would be nice.
แล้วก็จะ มี หุ่น ใหม่ที่ เอ้ยเป็นเครื่องมือ การรบใหม่ที่เรียกว่า
Where have you been?
Battle Frame นะฮะ
If this was a pizza service, it'd be free by now.
เป็นรูปแบบว่าแบบ Battle Frame ก็คือหุ่นลอยฟ้าอย่างนี้นะโอเค มันยิงไม่โดนเลยวะยิงดิ พุดพุดมือ ยิงไม่โดนเลยวะ เฮ้ยไป ไป เล่น missile แล้ว อือกระสุนยี่สิบมม ห้าสิบนัด แล้วก็ missile ห้าลูก ว่ายังเป็นอะไรที่กระจอกอยู่นะโอเค แล้วก็ยิงเป้าหมายไปเรื่อยฮะมันมาทำไมมันมาเพื่ออะไรก็ไม่รู้ฮะยิงมันไปฮะ โอเค นี่ผมผมมีหน่วยพ่อปืนนี้ด้วยโอ้ยกลาดกลาดไป เออเอ้ยมุมกล้องกล้องกล้องเฮ้ยกล้องกล้องเออเออขึ้นขึ้นขึ้น flare alert ไม่ใช่ alert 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 อะไรเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย flare เออปล่อย flare เออ อืมอืม โอ้ แถมสิ่งสิ่งที่เกมนี้ต้องปรับผมว่าเนี่ยมุมกล้องนะ โคตรมันหัวเลย เอาดิ
ระบบหลักเข้าสู่โหมดทำการรบแล้วค่ะ
โอเคฮะตอนนี้ก็ อืม missile alert อะไรนักหนาอือหือเปิดมานี่ยังไม่ได้พูดเลยมันเป็น ด่านแรกๆก็อาจจะน่าเบื่ออย่างนี้นะวันนี้ก็โอ้โห ไปยิงไปเรื่อยๆฮะมันมาเท่าไหร่ก็ยิงไปเท่านั้นแหละอี ไม่โดนเลยเวลาใครซื้อเกมนี้มาแล้วยิงไม่ค่อยโดนคือมันเรื่องปกติฮะ คือมันเป็นเกมที่ไม่เน้นแบบยิงถึกยิงทนอะไรคือมันเป็นเกมเน้นหลบฮะไม่ส่ง missile ก็อย่าหวังไปโดนมากก็โดนสักนัดก็อืม missile นี่ไงฮะมาแล้วเราก็ปล่อย flare ได้นะเป็นการลอบ missile อืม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  อ๋อโอเคครับกด shift ซ้ายเป็นการเปิดโหมด slow ได้นะฮะ โอเค slow motion ยิงแบบมันก็ slow ไป เออเออนี่อือหืออือหือโชว์ได้ถึงความเท่ความเท่ ความเท่ยิงเผาค้นมันไปอย่างนี้แล้วฮะอือหือระเบิดอัดหน้าไม่สนใจโอเคครับพุ่งเข้าไปครับ slow แล้วก็กลาดเข้าไปอย่างนี้แหละฮะ เยอะจังวะเฮ้ย นั่นฮะนั่นฮะอือหือปล่อย flare อือ flare ไม่ได้ช่วยอะไรเลยมันก็ยิงมาเยอะไป missile อ่ะอือหือถ้าจะมากันเยอะขนาดนี้ ยิงไม่โดนเลยวะกลาด โอเค โอ้ โหใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็น gameplay ก็อืม mission แรกก็น่าเบื่อไปนิดนะให้ไล่ยิงอะไรอย่างนี้อะฮะฮะ เออ อืมอืม อืม โอ้ โอเคเรายิงตัวให้มันอยู่บนฟ้าก่อนดีกว่า เล่นง่ายกว่า ถ้ายิงตัวบนดินนี้ จะชนตึกชนตึกเออมันอยู่ไหนวะเอาเนี่ยไงปึ้ง ไปเก็บตัวพักพื้นดินกันนะไป โอ้ไม่สายไม่สายมิดสายมิดสายมิดไปเลย โอเค เออสัญญาณอย่าร้องเฮ้ย โอ้เยอะไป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 แมนเยอะไปยิงไปครับมุมนี้มุมนี้ยิงได้เปรียบแน่นอนฮะอือหือโดนไหมวะเนี่ยอ๋อ เออเป็นหุ่นก็ไม่บอกอืมอือหือ เมื่อไหร่จะหมดวะเนี่ย โอเคเหลือตัวเดียวละ อืม
Radar's clean. No enemies remaining in the combat area. Good job. Wait, stand by. Something's approaching at high speed.
โอ้มีวัตถุพุ่งมาด้วยความเร็วสูงครับ อืม
Listen up.
อะไรวะเนี่ย
The new enemy squadron is composed of M I twenty-fours. Their specs are comparable with your M threes.
บอสเหรอ
If you don't want to die, stick together.
อ๋อบอกว่าอันนี้มันเป็น
What the hell? How'd they get their hands on those?
หุ่นขั้นโหดนะ แบบสเปคเครื่องนี้ พอๆกับไอหุ่นที่เรา
One here.
ขับอยู
These hostile battle frames are really fast.
่ โอ้โหมันโหด จริงเว้ย ยัดไปหลายนัดแล้วนะเมื่อกี้ ไป เอ็ม สองสี่ เหรอ เอ็ ม สอง สี่
Get moving. Our M one's getting slaughtered.
เอ็มสองสี่ อืม
Hey, Skull, you better keep pushing that booster.
reload ไป missile มิดดินมุดไปเลย อือเรานี่ อือหือ pilot ขั้นเทพ ไม่ได้หรอก อืมล็อกยิง อ้าวยิงเสร็จแล้วก็ตามด้วยปืน เนี่ยครับพอใช้ปืนมันก็จะเขวครับก็โดน missile สอยฮะ แผนมันโหดมากฮะ
Enemy strike force is imminent.
โอเคครับยิงไปแล้วก็ boost นำหน้า missile ปั๊บกลาดยิงฮะกลาดยิงให้มันเขวให้มันเขวอ่า อ่า missile ซ้ำไปอีกสักลูกสองลูก เออนั่นฮะโอเค Butterfly มาอีกสองเครื่องนะฮะ อืมอืม missile เอ้ยเอ้ย เอ้ย อืมเฮ้ย missile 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 เฮ้ย เฮ้ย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  มันอยู่ไหนแล้วเนี่ยอืม โอเคขึ้นขึ้นที่สูงกันดีกว่า อยู่ไหนวะเนี่ย อืมปล่อย flare ไปก่อนเขาบอกว่า release flare now ครับแล้วก็เรียกว่านะ โอเคครับ mission complete
That's it for them. Good job, men.
So,
อืม
boss, what's for dinner?
อ่านะครับ mission จบก็ชวนไปกินดินเนอร์ชวนไปกินข้าวเย็น
Welcome to Matril, Lieutenant Colonel Morgan Akeen. I'm Lieutenant Colonel Esmeralda Ingrid, the captain of the U S S Takao.
อืม
I will be your mission control.
เป็นกัปตันของ ยู เอส เอส ที่เขา นะ
Matril is a private military contractor. Its major stockholder is a weapon manufacturer, General Cybernetic Technology.
ไม่มีซับ แปลยากนะผมก็บอกว่าไม่ได้ เก่งอังกฤษอะไรขนาดนั้นนะ
We work directly under the Pentagon and the President of the United States Command.
โอเคครับ โอเคเป็น เรื่องคงเรื่องหุ้นเลยหน่อยนะหรือเปล่าวะ
Okay, let's get to today's task.
โอเค
Today, General Cybernetic Tech is going to deliver the newest prototype battle frame, the G C T X zero one, to us at Neo Ichi Colony.
โอเคครับก็ตอนนี้เขาบอกว่ามี Battle Frame ตัวใหม่
However,
ล่าสุดครับ เป็น prototype
we are not the only kid in the block.
เราก็
Right now, the Children of Fallen Nation terrorist group is attacking Neo Aichi Colony.
import เข้ามา
We estimated they'll use everything they have to get the prototype battle frame before we do.
โอเค ก็นะฮะ
I'm confident that we will be able to beat them to the prototype.
ไอ้ กลุ่ม Children of Fallen Nation นี่คือจะ มาชิงไอตัว
Once you're there, equip the machine with emergency startup and fight your way out.
prototype นะ เราก็ง่ายๆครับโปรโต ทง prototype ก็ช่างหัวมัน
The other pilot now should be waiting for you in the cockpit.
ขับออกไปยิงหัวมัน นั่นนะ นะใน เรื่อง
Please take good care of her.
โอเค คือถ้าเทียบกับหัวหุ่นตัว pilot ก็ไม่ได้ cockpit ไม่ได้ใหญ่มากนะ คือเทียบกับไอ้พวกหุ่นรบตัวอื่นนี้ถือว่าเป็นหุ่นที่ตัวเล็กอยู่นะ Battle Frame เนี่ย
Generator starting up. C P U is up. Data link online.
อื มบูทเครื่อง โอ้โหวันนี้นะครับ
Systems all green.
เตรียมพร้อม ไป
Most of the weapons are unusable right now. It will take a while before all of them are online.
ติดอะไรวะเนี่ย โอ้โอ้
Would you like to try using the blade?
อืมอืมหืมอ้าวเฮ้ย เดี๋ยว Using Blade อ๋อโหตัวนี้นะมีดาบด้วย ใช้ไงวะ เมาส์กลาง โอเคฮะ วืบ slow เข้าไปฟันหน้ามัน เออ วืบเข้าไป slow motion แล้วก็ฟันหน้ามัน วืบเข้าไปฟันหน้ามัน ปืนมีไม่ใช้ก็จะฟันหน้ามันเอาไว้โดนไหมวะโดน อืมเปิดประตูทันทีก็อยากออกไปบูข้างนอกนะ โอเคครับไป อืม โอ้โอ้แล้วจะหลบ missile ไงวะเนี่ย ที่โคตรแคบเลย แล้วก็ missile มีเหมือนกันรอบนี้โอ้โหรอบรอบนี้รู้สึกว่า missile จะเยอะมากนะไม่เหมือนในเครื่องกระจอกงอยตัวที่แล้ว พอดีที่แคบอะ ยิง assault rifle เอ้ยยิงไอ้พวกไอ้ปืนกลเนี่ยแทบจะโดนทุกนัดเลย โอเคโอ้โอ้กล้อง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 ใจเย็นนะกล้อง ยิงไปฮะยิงไป ยิงไปยิงไปยิงไปห้านัดเองเหรอเนี่ยครับล็อก missile ไม่ทั้งหมดอะ วิธีเล่น missile ไม่ยากฮะกดคลิกขวาค้างแล้วก็ขยับ
Smart missiles ready.
<laughs> ขยับมามั่วๆเดี๋ยวมันก็ล็อกให้โอเคครับ smart missile ฮะ มันคืออะไร
Missiles can attack multiple targets at once without locking.
มันคืออะไรไม่รู้ยิงมั่วก่อนนะ โอเคได้ออกไปแล้วโอ้ย อืมมีครับวิธีใช้ missile อืมนี่แหละวิธีใช้ missile ถูกกล้อง เร็วกันยิงไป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 โดนไหมวะเนี่ย missile อืออือ รู้สึกว่าปืนมันจะไม่รัวเท่าไอตัวที่แล้วนะ แต่ ยังดีมีร้อยนัด
Smart missiles ready.
smart missile ฮะคล้ายๆสมาร์ทโฟน นะ
Psycho drone is now usable.
ฟัน <laughs> มีมี funnel ด้วยเหรอโอเคไม่ใช้ไม่ได้ฮะ
ปล่อย funnel แล้วค่ะ
โอเคนะผมก็ใช้เสียงภาคไทยผสมปนอังกฤษนะ คือจริงผมกดเลือกภาคไทยแหละแต่ว่าคือ ไม่รู้ทำไมหมดนะเรื่องมันภาคไทยน่าจะยังมีไม่ครบนะ นี่ <laughs> ยี่ห้านั้นล็อกมันตัวเดียวเนี่ยแหละรอดให้มันรู้ไป เอารอดเหรอรอดเหรอ อ่า
Psycho drone is now usable.
funnel ปล่อยไป อือ อืมอืม โอ้ missile alert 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 micro missile ปล่อยไป เร็วกันยิงไป ยิงไป ยิงไปยิงไปสิ
Psycho drone is now usable.
โดนมั่งดิเว้ยยิงให้โดนดิรู้สึกว่าแสงตอน boost นี่ค่อนข้างจะสวยทีเดียวนะ โอเค
ปล่อย funnel แล้วค่ะ
อ๋อ funnel นี่จะเป็นตัวปีกบนของเครื่องมิไลนี่นะฮะ รู้สึกว่าเครื่องนี้จะคือเครื่องมิไลนะถ้าจำไม่ผิด โอเคแต่ตรงก็ไม่ค่อยอยากปล่อยเขาครับ funnel อ่ะปล่อยแล้ว ปีกมันหาย
Incoming enemy formation confirmed.
<laughs> ตัว หุ่นไม่ค่อยสวยเท่าไหร่อย่างนั้น
There are two large squadrons of M I B A four and a support Corvette ship.
โอเคช่าง หัวมัน อือปิ้วเอาเร็วกันไป
Psycho drone is now usable.
อืมอืม
Mirai can handle this.
อืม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  ยี่สิบมมอ่ะปาดให้หมดเลย
Smart missiles ready.
อืมอืมอืม smart missile ครับปล่อยไป เคมี dummy นะฮะเอาไว้
Dummy decoy will release decoy balloons. It will confuse the enemy's fire control and cause missiles to lose their trackings.
อ๋อเจอนะ ครับผม เขาบอกว่า dummy decoy นะฮะเป็นอุปกรณ์เอาไว้ล่อตีน <laughs> ศัตรูนะฮะแทนที่มันจะมาเลือกล็อกเป้าหมายที่หุ่นเราเออเป้าหมายมันจะ เบี่ยงไปสนใจให้ตัว decoy นะฮะเป็น ง่ายๆคือเป็นหุ่นรับ
Corvette ship and all of its escorts are destroyed.
ตีนนั่นเองนะฮะ
Good work.
Mission complete ฮะ
Takao will pick you up in a moment. Please wait there.
โอเคก็เสร็จไปอีกหนึ่ง ภารกิจนะฮะ
From now on, I entrust Mirai, I mean the human Mirai, under your care.
โอเค
Please raise her to be a good person.
อ๋อ เขาบอกว่า
Funnel ทั้งหมดถูกทำลายแล้วค่ะ
Professor,
โอเคเขาบอกว่าเขาเชื่อมั่น
you are always welcome on our ship at any time, Professor.
ใน มิไลนะฮะหมายถึงว่ามิไลที่เป็น pilot นะ รู้สึกว่าทั้งตัวหุ่นทั้ง pilot จะชื่อมิไลเหมือนกัน โอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องน่าจะต้องขอจบไปลงแค่นี้นะฮะสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกด subscribe ไลค์แชร์ นะแล้วก็ติดตามผลงานคลิปอื่นของผมด้วยนะเป็นแนว cast เกมเล็กๆเพิ่งทำนะฮะที่จริงก็ทำมานานแล้วแต่แต่มันไม่ดัง <laughs> โอเคนะก็ จบคลิปเพียงแค่นี้นะฮะ บาย